อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อักมะละนะดดีนวะอะตัมมะอะลัยนันนิอ์มะ วะญะอะลานาลินนาซิค็อยรอุมมะ วะบะอะซะฟีนา รอซูลัมมินนายัตลูอะลัยนาอายาติฮ์ วะยุซักกีนาวะยุอัลลิมุนัลกิตาบะวัลฮิกมะ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะลาชะรีกะละฮ์ ชะฮาดะตันตะกูนุลิมันตะมัสสะกะบิฮาค็อยรอิสมะ วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดะนามุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮูร็อบบุฮูลิลอาลามีนเราะห์มะ วะฟะวะดะอิลัยฮิบะยานัลอุมูริลมุฮิมมะ วะอาตาฮูบิญะวามิอินกะลิม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบียิลอุมมียิลฮาชิมียิลกุรชี วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิศอลาตัวะสลามันยะกูนานิลานานูรันฟีกุลลิซุลมะ อัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮัลอิควะตุลมุสลิมูน อิตตะกุลลอฮ์ วะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน วะลาตะกูนูมินัลมุอ์ตะดีน ละกัดกอลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบุรร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีน ผู้ศรัทธาที่มาร่วมกันละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่านครับ วันคืนของอัลลอฮ์นั้นหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว สรรพสิ่งรอบกายเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สถานะและบริบทของเราก็แปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวเหล่านี้เป็นสภาวะและเป็นคุณลักษณะปกติของมัคโลก มีเกิดมีดับ มีดีมีร้าย มีทุกข์และมีสุข ทุกสิ่งอย่างถูกกำหนดมาแล้ว ไม่มีทางหนี ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอื่นไปได้ ที่จะทำได้นั่นก็คือทำตัวเราให้เป็นบ่าวที่ดี แล้วเฝ้าคอยพระกำหนดที่จะถูกเปิดเผยออกมา เป็นสำคัญเลยนะครับ ผู้ศรัทธาทุกคนต้องตระหนักและสำนึกถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคล เราต้องตั้งโจทย์ในสามัญสำนึกเลยว่าเราอยู่บนดุนยากันไปเพื่ออะไร และเราจะปลอดภัยจากการลงทัณฑ์กันได้อย่างไร ผมมั่นใจนะครับว่าสองคำถามนี้ ทุกคนมีคำตอบกันได้อย่างง่ายดาย สามารถตอบกันได้อย่างฉะฉาน นั่นก็คือเราอยู่บนดุนยากันไปก็เพื่อทำผลงาน สนองพระบัญชา และแสวงหาบุญกุศลเพื่อเอามาเป็นเสบียง และเสบียงบุญนี้แหละจะมาทำให้เราปลอดภัยจากการลงทัณฑ์ ยิ่งไปกว่านั้นเราจะได้เข้าไปเสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์ตลอดกาล ฉะนั้นเราทุกๆคนจึงต้องจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกลมหายใจ ศรัทธาชนที่ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าวะบุรร็อบบะกะฮัตตายะติยะกัลยะกีน และศูนย์เจ้าจงภักดีพระเจ้าของเจ้าจนกว่าความตายจะมาหาเจ้า นี่คือคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งตรงมาที่ผู้ศรัทธาทุกๆคนเลยนะครับ ว่าให้คงได้อยู่กับการจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งพระนางอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาเป็นผู้รายงานว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงมีพระพจนะว่าอะฮับบุลอามานอิลัลลอฮิตะอาลา อัดวะมุฮาวะอิงกอลลา มีใจความว่า อามานหรือผลงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากที่สุด นั่นคืออามานที่ทำเป็นประจำ ทำอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือมีปริมาณน้อยก็ตาม ในพระพจนาถนี้มีการส่งเสริมจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้หมั่นทำอิบาดะห์อยู่ตลอด คงได้อยู่กับการทำอิบาดะห์อย่างสม่ำเสมอมิใช่ให้โหมทำมากๆแล้วละทิ้งไปเนิ่นนาน แต่ท่านบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการให้คงได้กระทำไปตลอด เพราะการคงได้ทำอิบาดะห์นั้น จะนำพาซึ่งคุณูปการมากมาย แต่ก่อนที่จะถึงบรรดาคุณูปการต่างๆของการมูดาวามะนะครับกระผมขอนำส่งกรรมวิธีที่จะทำให้เรานั้น คงได้อยู่กับการแสวงกุศลกิจ ซึ่งนักปราชญ์ได้รวบรวมไว้3ประการ ประการที่1นะครับ ต้องต่อสู้และฝึกฝนจิตใจให้ผูกมัดตัวเองอยู่แต่กับเรื่องของการภักดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่2นะครับต้องขอพรและขอความช่วยเหลือให้เราได้เป็นผู้ที่คงได้อยู่กับการปฏิบัติศาสนกิจ คือขอให้อัลลอฮฺทรงเตาฟีกเราและดูแลเราให้เราได้ยืนหยัดอยู่กับการ คงได้อยู่กับการปฏิบัติศาสนกิจ ประการที่3นะครับต้องศึกษาและเพิ่มเติมข้อมูลศาสนาให้แก่ตนเองและอยู่ใกล้ชิดเกาะติดผู้รู้ไว้ ซึ่งบริกัดของวิชาความรู้และบริกัดของผู้รู้นั้น จะมากระตุ้น จะมาทำให้เขานั้น มีกำลังและมีพลังที่จะยืนหยัด คงได้ในการปฏิบัติศาสนกิจ ศรัทธาชนที่เคารพครับ ส่วนหนึ่งจากคุณูปการของการคงได้ทำอิบาดะห์นั่นคือจะทำให้อีหม่านของผู้ศรัทธาคนนั้นเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นที่ชัดเจนเลยนะครับ เมื่อจงรักภักดีอยู่ตลอด อีหม่านก็จะเพิ่มอย่างไม่มีสิ้นสุด คุณูปการต่อมาครับ จะทำให้เขานั้นออกห่างไกลจากการหลงลืมอัลลอฮ์ เพราะเขานั้นสารวนอยู่กับการภักดี จึงไม่มีเวลาปลีกตัวออกไปทำชั่วได้อีก คุณูปการที่3นะครับ การคงได้ทำอิบาดะห์นั้น เป็นต้นเหตุแห่งการได้รับความรักจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการได้มีชีวิตที่อุดมสุขในดุนยา การได้รับความปลอดภัยในโลกหน้าอาคิเราะห์ ต่อมานะครับ คุณูปการที่4 เขาจะได้รับการอภัยโทษในบาปกรรมที่เคยก่อขึ้นมา ประการที่5นะครับ เขาจะเสียชีวิตในสภาพที่สวยงาม จิตใจเขาจะโล่ง ไม่สับสน ไม่วุ่นวาย และไม่โอลหม่าน และประการสุดท้ายครับ เขาจะได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทน เพราะบุคคลที่คงได้อยู่กับการภักดีอัลลอฮ์ จิตใจของเขาจะสงบนิ่งในตอนที่เขาเสียชีวิต ในขณะที่เขาเสียชีวิต จิตใจเขาจะไม่วุ่นวายไม่สับสน และบุคคลแบบนี้จะถูกประกาศเชิญให้มาเข้าสวรรค์ ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า ยาอัยยุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะห์ โอ้ชีวิตที่สงบสุขเอ๋ย อิรจีอีอิลาร็อบบิรอฎิยะตัมมัรฎียะห์ เจ้าจงกลับไปยังพระเจ้าของเจ้าโดยปิติยินดีเถิด ฟัดคูลีฟีอิบาดี แล้วจงเข้ามาอยู่ในปวงบ่าวของฉันเถิด วัดคูลีจันนะตี และจงเข้ามาอยู่ในสวงสวรรค์ของฉันเถิด มันอามิลซอลิฮัมฟะลินัฟซิฮ์ วะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีด อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีน ฟัสตัฆฟิรูฮู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม